Hello แม่มดSARAHมาแล้วค่ะ EP 4 ลัคนาราศีกุม เรามาดูกันซิว่าความรักของคุณกุมในเดือนสิงหานี้นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะ คุณกุมนะ ตอนนี้มีปัญหาเรื่องความรักนะคะ ตกที่นั่งลำบากนะ ตกที่นั่งลำบากเนื่องจากว่าคนของคุณไม่ได้มีคุณแค่คนเดียว เป็นพ่อจอมเจ้าชู้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่พ่อก็ตัวแม่จอมเจ้าชู้เลยนะคะ ซึ่ง ดีลเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยากที่จะตกลงด้วย เพราะว่า ความรักอะนะ สิ่งเดียวที่คนบนโลกนี้ทนกันไม่ได้ก็คือการที่ไม่ได้เป็น first priority ไม่ได้เป็น ที่หนึ่ง ไม่ได้เป็นคนเดียว ไม่ได้เป็นผู้ครอบครองแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ทีนี้ว่าในอดีตเนี่ยคุณมีปัญหากันที่ผ่านมานะ คุณมีปัญหากับคนของคุณนะคะ มีปัญหาแล้วก็มีการเลิกรากันไปหลายครั้งหลายหน เทบล็อกกันไปหลายครั้งหลายหนนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ย มันเหมือนกับว่า มันบ่อย มันมาก มันจับโป๊แตกแล้ว จับโป๊แตกได้อีก มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันเหมือนจะชะงัก ชะงักเพราะต่างคนต่างคิดว่า มันจะไปต่ออีท่าไหน ต้องพูดอย่างนี้นะ เพราะว่ามัน การความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่าหนึ่ง มีสอง จับได้ เอามีอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือความเจ้าชู้มันไม่มีที่สิ้นสุดนะ ก็เลยทำให้คุณกุมเนี่ยเหนื่อย และแถมคุณกุมก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็น first priority ของเขาด้วย เป็นคนที่มาทีหลังด้วยนะคะ จังหวะนี้แหละ มันเป็นจังหวะแบบ รักสามเศร้า ซึ่ง คนของคุณก็รู้ตัวดีว่าทำความไม่ดีไม่งามเอาไว้นะ แล้วก็ รู้ว่า ครั้งนี้นะ หรือพลังงานในเดือนสิงหาคมเนี้ย มันจะเป็นในลักษณะของการที่อาจจะได้แยกย้ายจบ เท บล็อก unfollow ของจริง จะไม่มีการปลดบล็อกอีก จะไม่มีการกลับไป follow อีกในอะไรก็ตามนะคะ เพราะว่า เบื่อและเหนื่อย และอยากจะเปลี่ยนตัวเองสมัยให้กลับมา เป็นสายสตรองอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคุณกุมนะ คุณเอาจริงแน่นะคะในสิงหาคมนี้นะ พลังงานเรื่องความรักของคุณกุมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นในเรื่องของการจบความสัมพันธ์นะคะ ชัดเจนที่สุดเข้มข้นที่สุดในสิงหานี้ เพราะต้องการไปจากพ่อจอมเจ้าชู้แม่จอมเจ้าชู้และ ดูเหมือนว่าคงไม่สามารถที่จะ เปลี่ยน เขาได้นะ คุณกุมก็เลยคิดว่า ถ้าเขาไม่เลือก ถ้าเขาไม่เลิก ฉันไป แค่นี้เอง จริงๆแล้วแม่ว่ามันเท่าที่แม่มดให้คำปรึกษามา ในลักษณะเนี้ย มันค่อนข้างยากนะ ถ้าเขาจะเลือก ในเดือนสิงหาคมนี้ยังไม่มีพลังงานของการเลือก นะคะ แต่เป็นพลังงานของ การเลิกมากกว่านะคะ คือคุณกุมจะเลิกกับคนนั้นแหละ คนที่คุณมี relationship ด้วยนะคะ แล้วก็จากไปทั้งๆที่ยังรัก แต่ ถึงแม้ว่ามีครอบครัว หรือว่ามีลูกด้วยกัน ก็ยังคิดตัดสินใจว่าจะไป เพราะว่าไม่ไหวจริงๆกับพลังงานแบบนี้นะคะ แล้วทนมานานมากๆแล้วนะคะ นี่คือความ เข้มข้นของพลังงานในเดือนสิงหาคมที่ชัดเจนมากๆมากๆมากๆเลยนะคะ ถามว่าเขาจะง้อไหม ไม่ค่อยกล้า ยังไม่กล้านะ ยังไม่กล้า ถ้ามีการแตกหักเทปล็อกกันไปก่อนหน้านี้เนี่ย ในสิงหาคมนี้ก็ยังไม่กล้านะ ยังไม่กล้าที่จะ เข้ามาเคลียร์นะคะ เพราะว่า มันชนักมันติดหลังนะ ยังไม่มีพลังงานแบบนั้น แต่เป็นพลังงานที่ต่างคนต่างแบบ แยกย้ายไปรักษาแผล นะคะ ซึ่งก็เวอะหวะนะ ต้องบอกได้เลยก็เวอะหวะ ทีนี้ว่าสิ่งที่แม่มดพูดมาทั้งหมดเนี่ย เป็นไปได้ที่ตัวคุณกุมนั่นแหละ ที่ไปทำกับอีกฝั่งหนึ่งที่คุณมี relationship ด้วย นะ ก็สวิชกันก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ในคุณกุมที่โสด นะ ในเดือนสิงหาคมนี้ ถ้าจะเป็นพลังงานของคนที่เข้ามาก็จะเป็นสายเจ้าชู้นะคะ สายเจ้าชู้ปากหวานนะ ทรงภูมินิดนึงนะ ค่อนข้างจะมีครบในตัวเองก็เลยมีความมั่นใจนะคะ แต่ว่า พลังงานของความเป็นโสดค่อนข้างชัดเจนมากกว่า เนื่องจากว่าอยากพัก อยากพัก อยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่คนเดียว อยากคิดและก็ทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาของความรักของคุณกุมนะ อยากให้เวลากับตัวเองนะคะ อยากให้ตัวเองได้ชาร์จแบตเตอรี่ จริงๆ จะได้มีแรงมีกำลังไปทำเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับความรักเลยนะคะ คุณกุมจะมีพลังงานแบบนั้นนะ แล้วก็ยังเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่าๆอยู่ เลยยังไม่พร้อมนะ กำแพงยังสูงนะคะ อยากอยู่ลำพังก่อนตอนนี้นะ หัวใจยังไม่พร้อมเปิดรับให้ใครเลยนะคะ เพราะเหนื่อยกับพลังงานเก่าๆที่ผ่านมานะคะ เอาล่ะ แม่มดขอส่งกำลังใจให้คุณกุมนะ ขอให้คุณกุมสู้ๆนะคะ ผ่านอุปสรรคความรักครั้งนี้ไปให้ได้ด้วยดี ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ แม่มดเนี่ย เคยบอกวิธีการนะ กับคนที่มาปรึกษาแม่มดเป็น private ว่าทำยังไงถึงจะได้เจอคู่บุญคู่บารมี จริงๆเวลาที่เราจะทำแบบนี้ ความหมายคือจังหวะที่ดีที่สุดคือจังหวะที่ช่วงที่โสดเนี่ยแหละ สั่งสมบุญสั่งสมบารมี เพราะคู่บุญคู่บารมีต้องใช้บุญวาสนาบารมี ผลักดันให้เจอ และต้องมีบุญวาสนาร่วมกันในอดีตชาตินะคะ เมื่อมันหมดบุญมันก็ต้องแยก เมื่อมันแยกแล้วนะ เมื่อเราปรับจูนพลังงานของเราให้เป็นบวก ให้เป็นพลังงานของบุญของบารมี ก็จะผลักดันให้ได้เจอกัลยาณมิตรเจอคู่บุญคู่บารมีที่อยู่ด้วยแล้วสงบสุขนะคะ เอาล่ะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้แม่มดด้วยนะคะ ในช่อง YouTube นะ ยังไงเราเจอกัน EP 5 บ๊ายบาย